สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาเฮ็ดเมนูเนาะครับ หลังจากที่เราไปไต่เขียดมา มื้อนี้น้องแพรวว่าจะผัดเผ็ดว่าซั่นเนาะครับ
ผัดเผ็ดสู่พี่ตุ้มกินค่ะ
ครับผม
ผัดเผ็ดเขียด
มี เครื่องเทศเท่านะครับ พริกไทยนะครับ แล้วก็ ใบกะเพรา บักเขือพวงนะครับ หรือบักแข้งแล้วเนาะ น้องแพรวว่าจะตำส้มนำครับ เดี๋ยวจะให้น้องแพรวซอยอันใบมะกรูดก่อนนะครับ ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง คือใบมะกรูดเรา
หอม
จั่งหอมเนาะ นี่เนาะครับ เขียดเรา ไข่ส่วนมากไข่หลายเลยครับ ตัวกำลังพอดีเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดก่อนเนาะครับ เพื่อบ่ให้ มันคาวนะครับ เราทอด พอกรอบๆจักหน่อยแล้วเราจะเอามาสับ สับแล้วผัดกะเพรานะครับ ผัดเผ็ดเนาะ ช่วงนี้โควิดครับ เราก็บ่ได้ไปไสเนาะ หาไต่เขียดไต่ปูไต่ปลามากินเอา <laughs> หลีกเลี่ยงครับ หลีกเลี่ยงการเดินทาง ดูแลสุขภาพนะครับพี่น้อง ทอดมาเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เดี๋ยวน้องแพรวจะสับเนาะครับบัดนี้ กรองน้ำมันเรียบร้อย
ขาหน่อยไร
<laughs> ระวังมือเด้อ
สิสับมือเจ้าของได้บัดนี้
ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็เอาตอนใหญ่นะครับ มักตอนน้อยๆก็จัดไปตามต้องการเลย ทอดก็แซ่บเนาะครับ เขียด ทอดกินซื่อๆก็แซ่บ หลายครับ เขียดชัยภูมิ แม่ครัวเฮามื้อนี้ <laughs> แซ่บบ่น้อ
แซ่บจ้า
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ให้น้องแพรวสับไปก่อนเนาะครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ ต้องกิน
สับไปนำลักกินไปนำครับ
<laughs> มันหอม
เผลอบ่ได้ลักกินอย่างเดียวครับ เหลือไว้ถ้าผัดเด้อ
ซิมเบิ่งซื่อๆว่ามันกรอบดีบ่
ถ้าน้ำมันร้อนก่อนนะครับถ้าน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะเอา เครื่องลง พริกแกงครับ ลงไปก่อนเนาะ พอพริกแกงละลายแล้วเราจะเอา เขียดที่เราสับไว้ลงนะครับ หอมมากๆครับพี่น้อง เขียดที่เราสับไว้ครับ คั่วอีกจักหน่อยนะครับ ให้สุกเพิ่มเติม น้ำใส่จักหน่อย น้ำบ่พอครับพี่น้องแห้งโพด <laughs> ผัดเผ็ดเราต้องมีน้ำจักหน่อยนะครับจั่งสิแซ่บ ต่อไปบักแข้งนะครับบัดนี้ พริกไทยครับ แล้วก็พริกหั่นที่เราหั่นไว้นะครับ ที่น้องแพรวหั่นไว้ ใบมะกรูดครับ หอมครับพี่น้อง น้ำใส่ไปบ่ได้ก็บ่พอครับ <laughs> น้ำแห้งไวเนาะ สุดยอดสุดยอดผัดเขียด
ปล่อยไว้แป๊บนึงเนาะค่ะให้ เครื่องเทศเขา สุกจักหน่อยก่อนค่ะ
น้องแพรวก็จะปรุงรสนะครับอันนี้ ผงนัวครับ มัก ใส่หน่อย ใส่หลายผู้ใดมักจั่งใดก็ตามต้องการเลยครับ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำตาลจักหน่อยนะครับสำหรับผู้มักหวานส่วนมากผัดเผ็ดเราก็หวานจักหน่อยแหล้วเนาะครับ ผงปรุงรสนะครับ จักหน่อย ซีอิ๊วขาวครับ ความจริงคันเรา มี ซอสภูเขาก็ใส่ได้นะครับ ซอสหอยครับ หอมครับพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยครับ
ว้าว หอมหอมหอม
โอ้ยหอมครับพี่น้องเดี๋ยวน้องแพรวสิใส่ใบกะเพรานะครับขั้นตอนสุดท้ายเรา จวดจาดเลยบัด เสร็จแล้วนะครับ เมนูเรา น้องแพรวจะตำบักหุ่งนะครับ สีสัน นี่เนาะครับ เมนูผัดเผ็ดเขียดเฮาเนาะครับ ฝีมือน้องแพรว ส้มตำครับ
บ่ค่อยหิวปานใดจ้า
โอ้ ใครหิวเด้ ลักกินขาเขียดไปแล้วเนาะ <laughs> มากินข้าวนำกันนะครับ บัดนี้พี่น้อง
น้ำลายแตกแล้วจ้ะ หอม มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า
มาครับ ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ บัดนี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่ติดตามและรับชม และให้กำลังใจตุ้มกับแพรวตลอดมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปพร้อมกับบรรยากาศกินข้าวนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องแพรวซิมให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดเอง แซ่บเองครับ
มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ
เป็นไง
แซ่บจ้า